คุณนักการเมืองทั้งหลาย ที่โกงกิน ปิ้นป้อน ตอแหลแหกตาประชาชีพ ไม่ว่าจะเป็น นายกรัฐมนตรี หรือคณะรัฐมนตรีสสหรือผู้นำเสื้อแดง หรือเสื้อเหลือง หากคุณเลว ข้านี่แหละ จะไปจัดการพวกเอง เห็นปืนนี่ไหม ข้าจะเล็งไปที่พวกเอง แล้วก็ ป่า เจ็บนะเว้ย หรือ เจ้านี่ ตีหัวโอ้โห มึน <laughs> ระวัง ก่อนอื่น สามสิบธันวาคมและหนึ่งมกราคมนี้กระผมขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่จะไปเที่ยวในกรมอุทยาน เขาใหญ่มาร่วมกิจกรรมกัน ในชื่อสี่อย่างขอไม่มาก หนึ่ง ขับรถช้าๆระวังชนสัตว์ เพราะว่าเรามาเยี่ยมบ้านของเขา อย่าไปรบกวนเขาให้มาก สอง ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า เพราะคุณจะทำให้มันเสียสันดาน สาม ไม่ทิ้งขยะเรี่ยราด ขยะทิ้งกันนะ ไปทิ้งที่บ้านตัวเองนะจ๊ะ สี่ ไม่จุดพลุปุ้มหรือ ประทัด ในวันเขาดาว เพราะมีมาแล้วนะจ๊ะ ย้ำ สี่มอขอไม่มาก ไม่ขับรถเร็ว ไม่ให้อาหารสัตว์ป่า ไม่ทิ้งขยะ และไม่ส่งเสียงดัง นะจ๊ะ กระผมขอมอบของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนและทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ เพราะพวกเราเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่าลืมนะครับใจเขาใจเราและใจสัตว์ด้วย
ท้องฟ้าและขุนเขาลำเนาไพรป่าต้นไม้สายธาร คนสัตว์ไม่ว่าเล็กหรือว่าใหญ่อยู่กันมาเนิ่นนาน วันผ่านวันโลกหมุนและเวียนไปอาจต่างจากเมื่อวาน เราอยากขอสัญญาไม่ยอมให้เปลี่ยนไปจากวันนั้น จากนี้ต่อจากนี้ จะ ทำเพื่อเธอเรื่อยไป จากนี้ต่อจากนี้จะเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป
บายบายทุกท่าน ขอให้โลกจงสงบสุข